สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในส่วนของวิชานันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ผมนายศุภกานต์ วิเชียรสรรค์นะครับผมเลขที่ 007 นะครับผมการจัดการสำนักงานทั่วไปนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงในส่วนของประโยชน์ของเกมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง 1นะครับผมสร้างความสนุกสนานผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับผมข้อ2นะครับเสริมสร้างทักษะการปรับตัวในการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันนะครับผมและข้อ3นะครับผมส่งเสริมการเคลื่อนไหวทางร่างกายที่ถูกต้องนะครับข้อที่4นะครับเสริมสร้างทักษะทางการกีฬาทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ข้อที่5นะครับช่วยส่งเสริมและพัฒนาสมองในด้านไหวพริบและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ อย่างที่6ครับช่วยส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมโดยการเล่นตามกฎกติกานะครับ อย่างที่7นะครับสร้างแรงจูงใจกระตุ้นในด้านการเตรียมความพร้อมของร่างกายและสมองนะครับ ข้อที่8เสริมสร้างความสัมพันธ์สัมพันธภาพในสังคมด้วยนะครับผม ครับในวันนี้ในส่วนของประโยชน์ของเกมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันต่อ EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ